สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ สวัสดีพ่อ FC แม่ FC พี่ FC ทุกท่านจ้า ดูเด็กน้อยวาเลนไทน์ไปกิน ต้นใบไผ่ค่ะ
เอ้ยเมาเลย
เอาพี่งามเข้ามาอยู่ข้างนอกบ่
โอ้นะ ของข้าวก็ได้ อ่ะเพื่อจานโนกูเลยตัวนั่นน่ะ
ฮ่าฮ่าเวะพี่แล้ว เวะพี่งามโอ้พี่งามมาอยู่ข้างนอกบ่วันนี้ โอ้เวะพี่งามค่ะเวะพี่งาม เอาพ่อโอเล่อยู่ข้างในแล้ว ให้พี่งามอยู่ข้างนอก รักกันรักกันแล้วค่ะ รักกันรักกันละ
ถึงตัวถึงปันเลย
ลุงนะมาซื้อมา
อันเบล
โอ้รักกันรักกัน
ความคิด
ซื้อมาจากไหน
เดี๋ยวคือเรือก็ทำมองเต้นบอยไต
กิโลนี่ตัว
โรยไล่
ฮะ
ไล่บ่โรย
เมื่อกี้เราไปซื้อ
น่ามัน
บ้านตรัง
มันตันเราไปซื้อ คือ หรือบ่โรย
นะ
เมื่อโรยเปลี่ยน มันเป็นคนกลางเลย ใครตรงเลย
เออไม่ได้หรอกนี่คนกลางประชาคนกลาง โอ้
เปลี่ยนบ่วะเปลี่ยนบ่
ขึ้นอย่างเดียวเลย
เอาพี่งามพี่งามจะขึ้นแต่น้องเลยเอา
คึกใหญ่แล้ว
พ่อกับแม่เขาก็จีบกันหมดเลย
เออไม่จีบกัน
<laughs> โอ้ พ่อกับแม่เขาก็จีบกัน ดูพ่อโอเล่กับแม่วาสนาเขาก็จีบกันค่ะลูกชายก็หยอกกันอยู่นี่เอา
เนี่ยเป็นโจทย์ได้
หืม
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย แม่ เดิน เฮ้ยสู้ดิ เดิน เฮ้ย เดิน เฮ้ยอย่าลับตา ไปเลย เออ แม่ เออ อย่าลับตาไหม
ถอยถอย
นี่หูจักนี่หูจักเขาใครว่าตึกป่วยไก่ได้นี่ ไปไป ไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเร็วเร็วมาเร็วมา ไอ้ดาวเธอน่ะเธอน่ะเธอน่ะ
ไปไปไป เดิน
อยากโยกกับพ่อน้อยเด้เนาะ
ไปมา มามา ไปไปเร็วมาเร็ว มา
<laughs>
ไปมา
<laughs>
ไปหาแม่ไปไปหาแม่ไปไปหาแม่
มามามาไทยมามา
ไปไปหาแม่
หาแม่เร็วหาแม่เร็ว
ไปหาแม่
บ่หาแม่
ดูขาพี่งามเธอดูขาพี่งามอ่ะ
เป็นไร
<laughs> ขับไว้ไม่ไปเนาะ
เขาอยากหยอกกันเด้เนาะ พี่งาม ไปเล่นกับพี่กับน้อง เอามักส้นนี่ยังอยู่นี่บัดเทนี่
อยากได้เสาบ้าน
สิเอาเสาจะเอาเสาพ่อโอเล่บ่ฮะ
มาเด้อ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 
ทางนี้มันเจ๋ง
เจ๋ง มันขึ้นระเบ้อ นี่ไปบนแข็งปุ๊กปุ๊กอยู่นั่น
มาเด้อมาเด้อมามามา
ไม่ทันโอ้
บึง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 
มาเร็วได้เนี่ยวนวนเนี่ยฮะวน
สงสัยสิเอาเสาต้นนี้ละนี่นะ สิเอาเสาต้นนี้แหละ
เบิ่งเด้อขี้ดื้อนี่เด้อเบิ่งเด้อไปกินอะไรกินน้ำมาฮะ
แน่นอนหรอ กู้นาขึ้นได้แล้วครับผม นี่กำลังปูน เดี๋ยวกระแตกมันต้นดูมันกระแตกออก
<laughs> ขยกขยกโอ้โหดู
สนเขาสนเขาคือ
เฮ้ยจะให้ยกเท้าจะให้แล้ว มานี่ มานี่ มา
ไปหาพ่อ
ไปแล้วไปหาพ่อแล้ว
ไปหาพ่อโอเล่ไป หาพ่อโอเล่เลย
มาพี่มา มาเร็ว
อ้าวพ่อจะรู้จักลูกชายหมดเนาะ อ้าวรักกันแล้วกันรักกันแล้วค่ะ อ้าว ดูสายตาพ่อ
ไปหาไม้ไผ่หน่อยเจ้า
ฮะ
กอไผ่ผมไปเลิก
ดูสายตาพ่อ กับลูกชายก่อนนะ โอ้โยโยโย เอาจกเบิงเบิงเป็นลูกชายเจ้าของบ่นั่น
เอออันนี้มีง่าว่ะ อันนั้นที่โดว่ะ
เอาจกเบิงจกเบิง โอ้พ่อสำรวจว่าใช่ลูกชายตัวเองไหมเนาะ พ่อสำรวจดูแล้ว เฮ้ ใช่ลูกชายไหม นะพ่อเล่ ใช่ลูกชายไหมนี่ ลูกไส้ลาเด้จำได้ไหมนี่ เอาดมตูดดมตูด เอ้าอีหยังล่ะ
จะพาไปดูทางก่อน
เอา พ่อลวงตูดพ่อลวงตูด <laughs> อ่ะ พี่งามก็ไม่อยากให้ไปเอา พี่งามก็อยากโยก
ออกแล้วนี่ นี่แบบไม่ขาดแบบคนแบนที่เรา ไฟมันคมแต่2 ปีที่ผ่านมา มันแบนมันมีขาดแบบคำเดิน น่าจะสมไปวันไงในจูมาจะทั้ง ถึงจะเพิ่มมาผัก จาก กินหลายเนาะกินหลายเลยมาเปิด ซึ่งทอง อ้วนขึ้นเข้ามา เต้า
ยิงในอากาศเนาะ
สร้างอันหาเต้าบวมก็ขึ้นผสมพันธุ์เลย
กอดกันกอดกันค่ะพี่กับน้องกอดกันเอาเปลี่ยนกันขึ้นบ้างอะ เปลี่ยนกันขึ้นบ้าง
พี่สูงขึ้นไม่ได้พี่เราสูงจัด
ฮะ
พี่ก็สูงมากขึ้นไม่ได้ ไปไหน
เอาดูพี่งามดูพี่งาม
เอ้ยไปทาง มาดึงออกมาดึงมาพี่ดึงมาพี่ดึงมาพี่เออดึงมา ดึงมาละดึงมาเร็ว โอ้พอทางมาใหม่เนาะ ปากกาเลย เออใครจะกินน้ำกินน้ำเร็วเร็ว
แม่ไปแล้วเด้อ แม่ไปแล้วเด้อ ดูพี่งามดูพี่งามอู้ ชนตูดแล้วนั่น พี่งามชนตูดแล้ว เออเออ เออ เอาน้องจะขึ้นแล้วค่ะเอา เปลี่ยนกันขึ้น
มาเร็ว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 
จะขึ้นพี่งามบ้าง ขึ้นได้ไหมพี่งามสูงกว่านั่นน่ะ พี่งามสูงกว่า
จะลองขี่ไปไกลเบิ่งจะได้น้ำบ่
แม่ไปแล้วคอยดูนะคะจะวิ่งตามแม่ไหม วิ่งตามแม่ไหมเนาะ แม่ไปแล้วเด้อนั่น
ไปไกลเลย ขี่ไปไกลจะได้น้ำทะเลเลยไม่รู้หรอก
แม่ไปแล้ววาเลนไทน์แม่ไปแล้ว <laughs> แม่ไปแล้ว
ทุกไหนเนาะ
เอา โอ้ยพี่ชายก็อยากเล่นกับน้องเนาะ อยากโยกน้องเนาะ โอ้ยโอ้ยอยากไปนั่มเอ้ยเอ้ย นอนแล้ว <laughs> นอนแล้ว แม่ไปแล้วแม่ไปแล้วนู่นแม่จะไปอาบน้ำแล้ว แม่ไปอาบน้ำแล้ววาเลนไทน์ นั่นนั่นนั่นได้ปุงกีแล้วเด้อ แม่ไปแล้ววาเลนไทน์นู่นแม่ไปไกลแล้วเด้อ กอดไว้เบิ่งวะกอดไว้เอา พี่งามก็กอดน้องไว้กอดมือน้องไว้ อย่าดึงหางน้องเด้อล่ะ เอาพี่งาม อย่าดึงหางน้องเด้อ เอากอดเออเออ เออเอ้ย เอ้ยโอ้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  ไปแล้วเอ้ยโวยวายโวยวายแล้วน้องหนีแล้วน้องหนี น้องหนีแล้วพี่งามนู่น ไปหาแม่แล้ว โอ้โอ้อุ้ย ไปแล้วค่ะไปแล้วไปหาแม่แล้วค่ะ ไปอาบน้ำแล้วค่ะน้องไปแล้วเด้อ อุ้ยยังไงอุ้ยอยากไปกับน้องบ่ เอ้ยเอ้ย ดูค่ะดูค่ะแม่จ๋าดูอยากไปกับน้อง อุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ย อยากไปกับน้องแล้วเออไอดูน้องน้องไปทำอะไรน่ะน้องน่ะฮะ
ที่โล่งๆไปก็ไม่อยากไป เอาไปที่แคบๆเอา โอ้ยสบายเอ้ย อันนี้เนี่ย
โอ้ยไอ้นี่ ไปวะเจ้าบ่พาไปจักเทื่อเนาะก็มาหากันคือเก่าแล้วบัดนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ
ก้อนหน่อยก้อนหน่อย
มาหากันคือเก่า อุ้ยอุ้ยเอ้ย อุ้ยโวยวายโวยวาย โวยวายน้องไปแล้วโวยวาย เอ้ยโวยวาย <laughs> น้องเขาไปอาบน้ำแล้ว